ยินดีด้วยนะคะพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวสิ้นสุดการรอคอยค่ะคืนนี้เป็นต้นไปกางกระเป๋ารอการโอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทซึ่งกลุ่มแรกที่จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินก่อนก็คือ สองจุดสี่ ล้านคนใครที่ขึ้นสถานะทะเบียนเกษตรกรนะคะคุณผู้ชมที่บอกว่าส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกสตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และกลุ่มนี้อาจจะได้รับการโอนเงินก่อนเลยนะคะและหลังจากนั้นสำหรับเกษตรกรชาวนาทั้งข้าวนาปังข้าวนาปีซึ่งสถานะยังไม่อัปเดตในการส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกสก็จะมีการส่งข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตรให้และทุกๆสิบห้าวันจะมีการส่งเป็นรอบๆแล้วก็จ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวนาโดยไม่ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทธกสเริ่มโอนวันนี้นะคะซึ่งเป็นข้อมูลจากทางฐานเศรษฐกิจค่ะโดยการยืนยันจากคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะเปิดเผยว่าธกสเริ่มที่จะโอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทให้กับพี่น้องเกษตรกร สองจุดสี่ ล้านครัวเรือน สองไทม์ไลน์กันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ กันยายนนี้กางกระเป๋ารอการโอนเงินค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกคนทั่วประเทศสิ้นสุดการรอคอยคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็มีการเปิดเผยพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศเตรียมรับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทได้เลยนะคะขณะนี้พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศค่ะที่มีการส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกสทุกภูมิภาคนะคะเหนืออีสานกลางใต้ค่ะไทม์ไลน์ข้อมูลนะคะจากทางฐานเศรษฐกิจค่ะคุณผู้ชมก็จะมีการจ่ายเงินเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนวันที่สองกันยายนวันที่สามกันยายนและวันที่สี่กันยายนค่ะล่าสุดนะคะในส่วนของรายละเอียดดังกล่าวนะคะเป็นข้อมูลชุดแรกที่ทางธนาคารธกสได้รับข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตรที่หลายคนสอบถามเข้ามาในช่องว่าสถานะตอนนี้อยู่ที่ในส่วนของการส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกสวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มนี้แหละค่ะจะเป็นกลุ่มแรกที่จะได้รับสิทธิในการจ่ายเงินก่อนนะคะส่วนเกษตรกรในกลุ่มที่เหลือจะมีการทยอยส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกสและกรมส่งเสริมการเกษตรจะมีการตรวจสอบข้อมูลให้กับพี่น้องเกษตรกรเพื่อยืนยันสิทธิ์แล้วก็จะส่งในทุกๆสิบห้าวันของเดือนแล้วก็จะจ่ายเงินโอนตรงให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ขึ้นสถานะนะคะปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรเช็คกับกรมส่งเสริมการเกษตรหรือว่าเกษตรอำเภอได้เลยค่ะส่วนผลการโอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทเป็นกราฟิกจากฐานเศรษฐกิจนะคะคุณผู้ชมในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาโครงการข้าวนาปรังก่อนเลยสำหรับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะคะซึ่งเป็นปีแรกที่ทางรัฐบาลให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือค่ะในส่วนของการจ่ายเงินนะคะหลังเที่ยงคืนของวันที่หนึ่งกันยายนเรามาลุ้นแล้วก็รอกันค่ะว่าการจ่ายเงินแบบอัตโนมัติในครั้งนี้เกษตรกร เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ราย วงเงิน หกพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาทนี้จะได้รับเงินก่อนหลังเที่ยงคืนนี้ตรวจสอบเช็คสิทธิ์ทะเบียนเกษตรกรตรวจสอบเช็คสิทธิ์บัญชีให้เรียบร้อยนะคะยินดีด้วยค่ะส่วนพี่น้องเกษตรกรโครงการข้าวนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเหนือนะคะคุณผู้ชมสำหรับเกษตรกรนะคะในวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเกษตรกร หนึ่งแสน แปดหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด รายนะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงิน มาดูกันว่าโอนจริงหรือไม่หลายคนก็รอคอยแล้วก็ลุ้นในใจว่าจะโอนจริงหรือไม่หากสถานะว่าส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกสก็จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินแน่นอนค่ะ ส่วนโครงการเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด ราย วงเงินตรงนี้นะคะจะถูกโอนตรงในวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ และเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีค่ะ ภาคอื่นๆนะคะ จะโอนในวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกษตรกรอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดสิบแปด รายค่ะ ทั้งเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี เกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง ทั้งสองโครงการเลยนะคะส่วนใครที่ข้อมูลนะคะ ยังไม่ขึ้นสถานะส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกสก็รอก่อนค่ะ เพราะว่าชุดแรกจะเริ่มโอนแล้ว และในส่วนของการตรวจสอบเช็คสิทธิ์ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรก็จะเริ่มทยอยส่งเข้ามาอย่างต่อเนื่องให้กับทางธนาคารธกสและยืนยันนะคะ จากคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ว่าเงินช่วยเหลือเกษตรกรในกลุ่มชาวนาเกษตรกรดังกล่าวจะถูกโอนตรงเข้าบัญชีให้ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแล้วก็สภาพคล่องในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะ ข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลจากทางฐานเศรษฐกิจนะคะคุณผู้ชม ซึ่งมีการอัปเดตล่าสุดที่นำมาฝากคุณผู้ชม ส่วนการเคาะจ่ายเงินอย่างไร เป็นไปตามที่มีการนำเรียนให้กับคุณผู้ชมได้ทราบหรือไม่ อย่างไรก็ตาม ก็ได้รับการโอนเงินแน่นอนสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั้งข้าวนาปังข้าวนาปี ไหนใครที่รอคอยการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ คลิปนี้นาลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ